สวัสดีครับ วันนี้ เราก็มาพบกับการดูพระเมืองกาญจน์นะครับ วันนี้เป็นหลวงพ่อทวน รุ่นรวมพลังนะครับ ปี39นะครับ ของหลวงพ่อหลิวกับหลวงพ่อทวนปลุกเสกร่วมกันนะครับ นี่ครับ ปี39นะครับ เหรียญรุ่นนี้พุทธคุณสูงมากนะครับ เนื่องจากถูกเสกโดยสองเกจิ เลยนะครับ ทั้งหลวงพ่อทวนแล้วก็หลวงปู่หลิวนะครับ เราก็มาดูพิมพ์ลักษณะพิมพ์พระก่อนนะครับ เป็นลักษณะพิมพ์ หลวงพิมพ์ด้านหน้านะครับ จะเป็นหลวงพ่อทวนกับหลวงพ่อหลิวนั่งเต็มองค์นะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายมือเราเนี่ยหลวงพ่อทวนนะครับ ด้านขวามือเรานี่หลวงปู่หลิวนะครับ ลักษณะพระเนี่ยจะเป็นผิวไฟ ผิวนะครับ จะออกน้ำมันก๊าซนะครับ เป็นสีขาวอมม่วงนะครับ ทั่วทั้งองค์นะครับ รุ่นของรุ่นเนี้ยนะครับ แล้วด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะพระนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับทั้งสององค์นะครับ นี่ครับจำลักษณะพิมพ์พระให้แม่นนะครับทางด้านหน้าและด้านหลัง นี่ครับด้านข้างจะเป็นขอบตัดนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ตัดขาดครึ่งใบเหมือนกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมลักษณะตัดขาด เนี่ยตัดขาดครึ่งใบนะครับ เนี่ยตัดขาดครึ่งใบตลอดเลยครับ เราจะเห็นเลยนะครับ ว่าเป็นมะระนะครับ ตัดขาดครึ่งใบนะ นะครับ เนี่ยเอกลักษณ์เลยนะครับ ตัดขาดครึ่งใบนะครับ มันตัวตัดมันยังไม่พัฒนาเยอะไง มันก็เลยตัดขาดแค่ครึ่งใบแล้วก็ฉีกไปนะครับ เนี่ยเอาวางเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ตัดลงไป เนี่ยวางเหรียญไอ้ตัวตัดอยู่เนี่ย ตัดปุ๊บ แล้วก็กระแทกลงไป ด้านหลังก็เลยเป็นรอยฉีกนะครับ ตรงเนี้ยไม่โดนใบมีด ถ้ารุ่นเนี้ยไปเจอ ถ้าเป็นตัดเต็มใบเนี่ย เราก็เห็นได้ว่าถ้าตัดเต็มใบหมดเลยนะ แล้วฟันละเอียดละเอียดนะ มีสิทธิ์เกนะครับ เนี่ยด้านหลังเป็นยันหนุมานเชิญธงนะครับ เนี่ยจำพิมพ์หลังให้แม่นด้วยนะครับ เนี่ยผมให้ดูชัดๆเลยนะ ด้านหลัง เห็นผิวไฟไหม จะออกคลิปม่วงกับ คลิปขาวนะครับ ผสมกันไปนะครับ ตามนี้นะเนี่ยผมให้ดู ในมุมลึกนะนี่ไหมความคมชัด ความตึงของเหรียญนี่ต้องมีนะครับ นี่นะ ผมอยากให้จำผิวไฟนะเพราะพระเนี่ย ถ้ากระไรแท้เนี่ย พระก็แท้นะครับ เนี่ยเห็นไหมหนุมานเนี่ย ความเป็นเม็ดเนี่ยความเป็นเม็ดของหนุมานเนี่ยเป็นเม็ดกลมๆเลยไหมทรงสังวาลหนุมานเนี่ย เม็ดกลมๆเลย เนี่ยคมชัดมากนะครับพิมพ์เนี่ยหนุมานเชิญธงสวยงามมากด้านหลัง สร้างในปี39นะครับ รุ่นนี้รวมพลังกันนะครับ ระหว่างหลวงปู่หลิวกับหลวงปู่ทวนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยสวยงามมากนะครับ เอกลักษณ์การแกะเนี่ย แกะรูปเนี่ยได้คมชัดมากนะครับเห็นไหม ทั้งหลวงพ่อหลิวหลวงพ่อทวนเนี่ยคมชัดมากนะครับ เราก็เริ่มส่องเลยนะครับ เราจะเริ่มจากหน้าขององค์พระทั้งสองก่อนนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับหน้าของหลวงปู่หลิว เห็นไหมว่ามีความคมชัดมากเลยครับ เนี่ยเราส่องเนี่ยเราจะเห็นดวงตาเป็นกลมๆแล้วก็ความเป็นสันของดวงตาครับ เนี่ยเราต้องจำความลึกเนี่ยว่าลึกระดับประมาณไหนเนี่ย เราจำให้แม่นเนี่ยเราก็จะได้เปรียบนะครับไม่โดนของเก๊ เนี่ย จำหน้าหลวงพ่อทวนเนี่ยเห็นไหม การแกะพิมพ์ใบหน้าเนี่ยเขาแกะได้คมชัดมากนะครับรุ่นเนี้ย เนี่ยครับมีความเหี่ยวย่นของหน้าตาเนี่ย เห็นไหม แต่รุ่นนี้ครับให้สังเกตตาหลวงปู่หลิวนะครับทางด้านซ้าย เนี่ยตาของหลวงปู่หลิวนะครับทางด้านซ้าย จะต้องมีเม็ดในตานะครับผมไม่อยากให้จำตรงนี้ครับแต่อยากให้จำความคมว่าคมระดับไหนนะครับนี่ครับ จะต้องมีเม็ดในตาคมๆนะครับ พี่เห็นไหม เพื่อนๆ เม็ดในตาไหม ต้องมีเม็ดในตานะครับคมๆเนี่ยครับหลวงปู่หลิวหลวงพ่อทวนเนี่ยต้องมีเม็ดในตาเม็ดนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับตรงนี้นะ เห็นไหมต้องมีเม็ดในตานะครับ ทางตาซ้ายของท่านนะให้ทางตาขวาซ้ายมือเรา ขวามือท่านนะครับตาทางด้านขวาของท่าน เนี่ยเห็นไหม ตาทางด้านซ้ายเนี่ยซ้ายมือเราแต่ขวามือของท่านนะครับ เนี่ยต้องมีเม็ดกลมๆนะครับคมชัด ตัวหน้าของท่านเนี่ยต้องคมทั้งสององค์นะครับเนี่ยต้องคมชัดนะ เนี่ยครับเนี่ยจีวรเนี่ยต้องคมชัดเห็นไหม เนี่ยต้องคมชัดเลยนะจีวรเนี่ย ไม่ตื้นไม่เบื่อนะตื้นเบื่อนี่อันตรายมากนะครับรุ่นนี้ อย่าให้ตื้นอย่าให้เบื่อนะครับเนี่ย ลักษณะจีวรเนี่ยต้องมีความคมชัดนะครับ เนี่ยพี่ๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเนี่ย เห็นไหมว่าถ้าพระเนี่ยมันเก็บที่เราเรียกว่าผิวหิ้งเนี่ยมันจะดูง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าจะมีฝุ่นเนี่ยขึ้นตามองค์พระตลอดทั่วทั้งองค์นะครับ ที่เขาเรียกว่าผิวหิ้งผิวหิ้งเนี่ยก็คือเนี่ยฝุ่นครับฝุ่นพวกนี้ ที่เป็นไรฝุ่นเนี่ย จะทำให้เราพิจารณาพระได้ง่ายขึ้นนะครับที่พระถ้าพระที่มีไรฝุ่นพวกนี้ เนี่ยไรฝุ่นเนี่ยมันก็ต้องเกาะตามองค์พระนะครับเพราะพระมันได้อายุเนี่ย เราก็พิจารณาธรรมชาติได้ด้วยนะครับเราส่องไปเราก็พิจารณาโดยรวมมา แต่ให้สังเกตพิมพ์พระให้แม่นก่อนนะครับเนี่ย เห็นไหมฝุ่นพวกนี้ เป็นองค์ประกอบได้หมดนะครับ ความคมของตัวหนังสือเห็นไหม เนี่ยหลวงพ่อทวนเนี่ยหลวงพ่อหลิวเนี่ยเห็นไหม ตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งนะครับ เนี่ย ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ เห็นไหมคมชัดนะครับ ของเก๋มันจะเบลอๆตื้นๆนะครับ เห็นไหม ความคมชัดเนี่ยต้องคมระดับนี้นะครับ เห็นไหมเขาแกะเนี่ย ขาเนี่ยเห็นไหมมันมีเส้นเล็กๆอยู่นะ เห็นไหม ตรงนิ้วเท้านะคมชัดอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยตัวอักษรเนี่ยคมชัดนะดูตรงห่อหีบเนี่ยจุดบนห่อหีบเนี่ยเห็นไหม มันจุดกลมนะครับคมชัดนะครับไม่ตื้นไม่เบลอครับ เนี่ยครับแล้วก็การสังเกตเนี่ย เห็นไหม คมชัดนะครับเนี่ยเราดูมุมลึกเนี่ยเห็นไหมว่าปากเนี่ยมันมีเสี้ยนอยู่ในปากของหลวงพ่อเลยครับความคมชัดของหน้าตาเนี่ยต้องคมอย่างนี้นะครับ เนี่ยดูคราบดิ เนี่ยคราบความเก่าความได้อายุผิวพิงเนี่ยต้องคมชัดนะครับ แล้วหูเนี่ยให้จำนะครับว่าเป็นลักษณะนี้นะครับหูพระเนี่ยสำคัญนะครับไม่มีรอยทอดพิมพ์นะครับ ต้องคมชัดนะดูไอ้ตัวลายกระดกบนหูเนี่ยเป็นจุดที่เก๋ยากมากนะครับที่พระที่มีลายกระดกบนหูเนี่ยเพราะมันทอดยากครับ เราต้องดูไอ้โกดกพวกเนี้ยคมชัดนะครับ อาจจะเป็นจุดสำคัญที่สุดของพระก็เลยก็ได้นะครับไอ้พวกกระหนกพวกเนี้ย เนี่ยดูให้มันคมให้มันเป็นเม็ดให้มันลึกนะครับ เนี่ยนะจำให้แม่นนะครับหูลักษณะนี้นะ แล้วเนี่ย ตาหลวงพ่อหลิวเนี่ยตั้งเป็นทะสั้นนะครับจำไว้นะครับด้านหน้า นี่ครับส่วนด้านหลังนะครับเรามาดูด้านหลังนะครับเป็นยันหนุมานเชิญธงนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับยันหนุมานเชิญธงนะ เราให้ดูสังวานเนี่ยหนุมานเนี่ยให้กลมเป็นเม็ดนะครับด้านหลังแล้วก็ดูคู่เหรียญก็พอนะครับด้านหลังพิจารณาแค่นี้นะครับ ไม่ต้องพิจารณาอะไรเยอะครับดูเยอะ ดูเยอะจำไม่หมดนะครับนี่ครับจำหูไว้ครับ ลักษณะหูลักษณะนี้นะครับนี่นะจำให้แม่นนะ เจาะเกี้ยงๆนะครับไม่มีรอยทอดนะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่จำสังวานนะครับนี่ครับเม็ดกลมๆเลยครับ ดูให้เป็นเม็ดกลมๆนะครับอย่าให้มันบี้แบนลงไปนะครับนี่เห็นไหม เป็นเม็ดกลมๆเลยนะครับหนุมานเนี่ย ต่อไปผมจะให้ส่องโดยรวมนะครับบอกตำหนิไปแล้วครับ เราก็จะมาดูโดยรวมกันบ้างนะครับ นี่ครับไล่ไปเลยครับจากที่ระลึกเนี่ย ให้ดูความคมนะครับ นี่เห็นไหม พระต้องมีความคมมากเลยครับ เห็นไหมว่ารอยรัศมีกระแทกกับขอบเหรียญเนี่ยต้องมีนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับไล่ไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมคราบเขียวๆความเป็นออกไซด์ของเหรียญเนี่ย ก็ต้องมากดอยู่เห็นไหม พอพระมันได้อยู่นะครับไม่ได้ปั๊มมาวันสองวันนะ นี่ เห็นไหมคราบต่างๆเนี่ย ที่เกิดจากการปั๊มเนี่ยเกิดจากน้ำยาชุบเนี่ยที่เขาเอาไปเคลือบพระเนี่ยไม่ให้เป็นสนิมเนี่ยเห็นไหม สีแดงออกซ่าๆออกมาเลยเห็นไหม เราก็พิจารณาได้ครับว่ารุ่นไหนรุ่นไหนเราก็จำผิวเหรียญไว้เพราะผิวเหรียญของแท้เป็นยังไงนะครับ เราก็จะโดนยากขึ้นนะครับ เพราะพระเนี่ยเราหยิบมาเราจะซ่องเลยนะครับดูพิมพ์เป็นหลักก่อนนะครับ เพราะบางทีเนี่ยซ่องไปเนี่ยมันเข้าข้างตัวเองครับ เนี่ยเห็นไหม ดูลักษณะพิมพ์พระนะครับ เนี่ยด้านหลังเนี่ยเห็นไหม คมชัดนะครับไม่ตื้นไม่เบลอนะเนี่ยจะให้จำไม่แม่นนะ เนี่ยครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ จำไม่คมชัดนะครับ เนี่ยครับ เรามาดูครอบข้างนะครับข้างด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกรอบนะครับ นี่นะครับ ดูภาพรวมนะครับ นี่ครับ นี่ลักษณะผิวกระไหลนะครับจำให้ดีนะครับ กระไหลแท้พระก็ต้องแท้นะครับนี่ครับ แต่ก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบนะครับมันก็เพิ่ม ทุกองค์ประกอบนะครับ ทำให้พระสมบูรณ์แบบนะครับประกอบเป็น 100% นะครับนี่เราดูขอบตัดนะครับ ตัดขาดครึ่งใบนะครับนี่ เห็นไหมเป็นผิวมะระเลยนะครับเนี่ยครับตัดขาดครึ่งใบเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าตัดละเอียดเนี่ยฟันมันก็ยังไม่ละเอียดมากนะครับถ้าฟันละเอียดละเอียดเนี่ยเป็นซี่ซ้อนเนี่ยอันตรายนะครับเพราะเป็นการพัฒนาการของพระยุคใหม่นะครับ ซึ่งมันเป็นของเก๊ก็พัฒนายุคใหม่นะครับเราก็ต้องดูให้ฟันเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เพราะของใหม่เนี่ยมันจะไม่มีฉีกขาดนะครับ มันจะตัดเต็มไปเลยครับเต็มใบไปเลย เพราะว่าเครื่องมือเริ่มดีแล้วไง นี่คือเครื่องมือยังไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยก็จะตัดเป็นหนึ่งมาละประมาณนี้นะครับ อย่าไปตำฟันเลยครับว่าตัดตรงไหนแหว่งยังไง เราจำเป็นลักษณะดีกว่านะครับว่าตัดเป็นผิวมาละแล้วก็ฟันเป็นลักษณะไหนนะครับอย่าจำนะว่าฟันต้องอยู่ไหน อันตรายนะครับเพราะเราเบลอได้นะครับ เนี่ยจำลักษณะว่าฟันเป็นแบบนี้นะครับนี่ตัดอย่างนี้ ตัดลักษณะนี้อย่าไปจำฟันนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนเนี่ยอันตราย เพราะว่า มัน อาจจะลอกตัวเองได้นะครับจำอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหม ให้มันฟันเป็นลักษณะนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวนหลวงปู่หลิว ก็สรุปนะครับ ด้านหน้านะครับ ดูให้ตาหลวงปู่หลิวมีเม็ดกลมๆในตานะครับ หูเหรียญเนี่ย ดูลายกระหนกให้คมชัดนะครับ ดูลายกระหนกให้คมชัดนะครับ เนี่ยหน้าหลวงปู่หลิวเนี่ยให้มีเม็ดในตานะครับ ทางด้านซ้ายมือเราขวามือพระนะครับ เนี่ยครับแล้วดูลักษณะพื้นผิวก็ไล่นะครับ นี่ครับมันจะออกคลิปม่วงๆนะครับ ถ้าพระไม่ได้ใช้เนี่ยจะออกคลิปม่วงๆขาวๆอย่างนี้นะครับนี่ครับแล้วดูฝุ่นเนี่ยฝุ่นตามลายพระเนี่ย ต้องปรากฏมั่งนะครับ แต่ว่าพระก็สร้างไม่นานนะครับไม่อาจจะไม่มีฝุ่นก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีฝุ่นเนี่ยก็พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับ รุ่นนี้พุทธคุณดีมากนะครับนี่ครับตัวตัดนะครับ ตัดคาครึ่งใบเห็นไหมครับ นี่ครับตัดคาครึ่งใบเลยนะครับ เนี่ยตัดคาครึ่งใบตลอดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ พิจารณา ตรงสังวานของหนุมานนะครับ ให้คมๆนะครับ เป็นกลมเป็นเม็ด หูเหรียญต้องสะอาดนะครับเนี่ยครับ อย่าเจาะใหญ่กว่านี้นะครับ ให้จำว่าเป็นลักษณะหูเหรียญอย่างนี้นะครับ เนี่ยจำไว้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะ นี่ความคมชัดของหนุมานนี่ให้ดูชัดๆเลยครับ กลมเป็นเม็ดเลยนะครับ ไม่บี้นะครับ บี้แบนอันตรายนะครับ นี่ครับ ก็ตัดเป็นครึ่งใบหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เป็นลักษณะครึ่งใบนะครับขอบตัด ก็ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับหลวงปู่หลิวหลวงพ่อทวนเห็นไหมครึ่งใบ สำหรับหลวงปู่หลิวหลวงพ่อทวนก็ดูประมาณนี้นะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วยฝากพี่พี่เพื่อนๆกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูพระ องค์อื่นอีกนะครับ นี่ครับภาพตัดอย่างนี้นะครับ จำไว้เลยครับนี่ครับ นี่ ขาดครึ่งใบเห็นได้ชัดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ